เมื่อเจ๊ไก่เห็นน้ำผึ้งสดๆจากรังแบบนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะทุกคนที่จะเอามาดูแลผิวหน้าของตัวเอง
แต่คือน้ำอันนี้
ใคร
คือว่าผม
ที่อยากลองก็คือลองได้เลยนะจ๊ะ
คือมาข้างใน
วันนี้เจ๊ไก่จะพาทุกคนผสมสูตรพอกหน้าสยบสิวฝ้ากระ ส่วนผสมก็ วันนี้จะใช้เป็นน้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกก็คือใช้น้ำต้มสุกแช่ในมะขาม เพราะว่ามันจะเป็นการฆ่าเชื้อโรค หลังจากนั้นก็จะเป็นน้ำผึ้งแท้ๆ 100% แบบนี้อีก1ช้อน ลงไป แล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เมื่อทุกอย่างเข้ากันแค่นี้เราก็ได้เป็นผงพอกหน้า ช่วยลดฝ้ากระแล้วก็สยบสิวได้ดีมากๆค่ะทุกคน ก่อนที่จะทำการพอกหน้าต้องมีการทำความสะอาดเมื่อเราได้น้ำผึ้งมาใช่ไหม น้ำผึ้ง1ช้อนชา ผสมกับน้ำอุ่น ค่อยๆกะน้ำอุ่นก็จะประมาณนี้2ช้อนชา แล้วก็คนให้น้ำผึ้งกับน้ำอุ่นเข้ากัน ตัวนี้จะเป็นสูตรคลีนซิ่งแบบธรรมชาติ คือใส่น้ำอุ่นกับน้ำผึ้งในการทำความสะอาดผิวหน้า นี่ค่ะทุกคน นี่ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วสำหรับตัวน้ำผึ้งคลีนซิ่งหน้าของเรา หลังจากที่เราได้น้ำผึ้งที่ผสมกับน้ำอุ่นเรียบร้อยแล้ว หน้าที่ยังไม่ล้าง ก็ใช้มือลูบแล้วก็นวดลงไปแบบนี้ เพื่อเป็นการขจัดสิ่งสกปรก น้ำผึ้งดีต่อผิวนะ นี่นวดลงไปเบาๆ หน้าที่ไม่ได้ล้างก่อนเลย นวดไปกับฟังเสียงกลางห้องไปเลย หลังจากนวดหน้าด้วยการใช้น้ำผึ้งผสมน้ำอุ่นเรียบร้อย จะทำการเปิดรูขุมขนเลยเด้ ใส่สำลีซุบกับน้ำร้อน น้ำอุ่นนะไม่ใช่น้ำร้อนมันสิลวก เอามาเช็ดออกอีกรอบนึงแบบนี้ เป็นการเปิดรูขุมขนที่ดี ก่อนที่เราจะพอกหน้า นี่ 1แผ่น น่าจะสะอาดกิ๊กมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ใช้2แผ่นนะกำลังดี โอเค หลังจากที่เราเช็ดหน้าได้แล้วก็สามารถพอกหน้าได้เลยนะ นี่เป็นสูตรพอกหน้าที่เราผสมไว้เมื่อตะกี้เลย ที่ใช้เป็นผงพอกผสมกับน้ำมะขามเปียก แล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้งป่าที่เราเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ พอกลงไป แบบนี้เลย การพอกหน้า ถ้าเกิดแบบว่าอยากให้มันเห็นผลเร็วก็สม่ำเสมอ ทำทุกวันได้ยิ่งดี แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆ 2 วันได้ก็ดีเหมือนกัน 2 วันนี่ก็โอเคอยู่ แต่ถ้าทำอาทิตย์ละครั้งก็เห็นผลตามอาทิตย์ละครั้งนั่นนะจ๊ะ อันนี้คือเรื่องจริงนะ แล้วก็จะทิ้งไว้ 20 นาที หอมสมุนไพร นี่ทิ้งไว้ 20 นาทีนะคะทุกคน และเมื่อครบ 20 นาทีมันก็จะมีความแห้ง ตึง กระชับมากๆ ตูตาแทบจะหลับบ่ลงเลย Very good.